ครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้ หลังจากเข้าใส่ ไอ้เงียบก็ใส่บังลัดไว้แต่หมู่บ้านยามแรงนะครับผม มื้อนี้บ่าวอัดสิพามายามกับมื้อนี้ อย่ามาสิพามาเบิ่งกับมื้อนี้ว่าสิมานบ่ครับผม ครับใส่ไว้ปากท่อนี่ครับบังลัน โอ้ปลาครับปลาเลี้ยนเต็มเลยพี่น้องปลาคอน้อยครับ ปลาคอน้อยปลาซิวน้อย แต่ไว้ก็บ่ถือครับนี่ บ่มีหยังเขาเลย บ่ผ่านเลยครับผมบ่หมานเลยมื้อ มีหยังเขาเลยครับ เบิ่งบังลั่นกึ่งครับถือบ่ครับนี่ โอ้บังลั่นถือพี่น้อง หมานหมานอยู่บังลั่นครับ เดี๋ยวบ่าวอัดสิเทเบิ่งเลยครับผมบังลั่นหมานหมานหมานมาแล้วพี่น้อง ยะ บ่าวอัดว่าแต่สิบ่ถือเลยครับ ครับหลุดมุนน้ำกันครับผม โอ้เดี๋ยวเอาง่าก่อนครับ หลุดมุนครับผม โอ้พี่น้อง อันเนี้ยครับผม เต็มเลยครับผมมันนี่ มีตัวหน่อยครับ นี่ครับปลาไหล ตัวหน่อยครับพี่น้อง ซ้ำนี่ก้อย ผู้หลายอีหลีครับ หนึ่งสองสาม ห้าตัวพี่น้องเดี๋ยวห้าตัว สี่ห้าห้าตัวนี่ใส่เงี้ยกับปูครับนี่ โอ้มานมานมานพี่น้อง จะตัวบ่ใหญ่ครับ ไปพี่น้อง ฝั่งนี้ว่าอาจใส่ไว้ สองสามหลังครับฝั่งนี้ ตัวนี้หลังทอครับ มาหันหน้าทอ ใส่ไว้ครับผม นี่ครับใส่ไว้สีครับน้ำตื้นๆครับนี่ น้ำคืบเดียว มันเป็นปลาเกาะพี่น้อง สะเก่า มาบนหลังนี้ถือบ่ครับ บ่มีหยังกับหลังนี้บ่ถือครับ มีบ่ เดี๋ยวไปเทียบมันครับผมสงสัยสงสัยครับ คือสิถือตัวนี้หน่อยนะตัวนึงนี่มึง โอ้ครับ ข้างในอยู่หลังหนึ่งครับ โอ้พี่น้องมัน รวมครับผม งางากพี่น้อง พี่น้อง มาแล้วครับผม เห็นไหมครับนะ ตัวนี้เป็นเหยื่อปลาคอนะครับนี่ ปลาคอตายใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเห็นแล้วครับตัวหนึ่ง ไป มันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวพี่น้อง นี่พี่น้อง อยู่นี่หลังนึงครับผม อู้เขาเนาะหลังนี้เนาะ คือจะบ่เขาหลังนี้พี่น้อง หลังนี้บ่เขาครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเทเบิ่งอยู่รถครับผม พาไปเทเบิ่ง ฮะ ถืออยู่ลุง หลังนี้ถือปากท่อนี่ เออ ตัวมันใหญ่ป่ะ ตัวนี่ตัวนี้หน่อย เอ๊ะ บาดแกเบิ่งไงพี่น้อง
ตัวใหญ่วะตัวนี้
ตัวนี้น้อย
บางนึงนะนี่
เออบางเดียว บางแรงถึงหาตู้
มึงใช้หมดแล้วบ่นี่มึงใช้ยัน
ได้หาหลัง
กูได้ง่ายมึง
ฮะ ไอ้ กูบุดา
ไอ้
โอ้มี
ตั้งนี่ถือว่ามัน
ถืออยู่หลังเดียวนี่แหละ
ตัวเดียว
ตัวเดียว โอ้ถือไรพี่น้อง ได้หกเจ็ดตัวครับผมแต่ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ไอ้ไปเป็นรุ่นต่อครับผมใช้เงียบไปทั้งหุ่นสองสามหลัง ฮะพี่น้องพามายามต่อครับผม เหมือนนี้หากินกลางบ้านครับเหมือน ถือว่า
มันจับบอกว่าโคมีตัวหน่อยเว้ย
อาจจะหมวกไม่มาแทงไหมอู้กบไหมพี่น้อง บอกอีดปีแล้วครับผม นี่ครับผม พี่น้อง ไงเลยครับผมนี่ นี่แหละครับนี่เอียบเอียบเลยครับผม สองตัวครับ มีตัวใหญ่เลยวะ กบหน้าเหรอเนาะนี่เนาะ
กบหน้าเนาะ
อย่า
ปลาอ่อยน้อยบ่
มึง มีแต่บอก ใส่บิ๊กบิ๊กเลย
กบหน้าเนาะ
มีสองลังอืมลังหลังคือไปตกน้ำมึงจันเหรอ ถือกบบ่วะโอ้ยอีหลีครับผมพี่น้อง หลังนี้ครับพุ่นเปลี่ยนยาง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 ครับผม เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับมาแล้วครับผม
ง่ายกลมๆเนาะ
อืม นี่ที่เห็นอย่างยังลงแหยม ทำมันเอง เอาไปเป็นแบบอย่างละไปเห็ดใส่ หลังนี้บ่ถือพี่น้อง หลังนี้บ่ถือครับ
อยู่ว่านั่นแหละลาย
ฮะ
น้ำลายอยู่ในป่าอ้อยมันออกมานะ
อืมเดี๋ยวจะเอาอีงูมาใส่อยู่ใส่อยู่
เฮ้ยคักเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเลย
ใส่หยัง
เรียกว่า
ใส่ฮะ หลังนี้บ่ถือพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบังลัดมึงใส่ไว้หลังนึงครับผมหมานบ่
มันได้สีตัวใหญ่อยู่
มือแรงนี่มันใส่ไหมอยู่มือแรง
ฝนมาโตกันฝนมาโตมันออกมาอยู่
เอ้ยเบิ่งปลาคอไหมมีจะบอกยังไงเลย
ไอ้
นี่ ซับแขนแล้วนี่
เล่นบ่
อืมนี่ดุดนี่นี่หยานี่มัน
เอาหลบมาใส่กันหมดเลย
พี่น้องเบิ่งปลาผมผมมันเรียน ปลาขึ้นมาน้ำน้ำครับผม
โอ้มันขึ้นมาทางหน้าพุ่น
โอ้พี่น้อง หลังนี้ส่งคือครับผม
บ่มันใส่บางพุ่นบ่
ครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งครับนี่ เบิ่งเบิ่งยางไหลมาครับนี่ นี่ครับนี่เมือกมันครับผม แสดงว่าสิโตใหญ่ครับผมนี่ ไปไปเดี๋ยวบาดพาไปเที่ยวเบิ่งครับ จังสีจังสีโตใหญ่ครับ <laughs> มันจะเป็นยางมากนี่เลยครับผม เดี๋ยวไปเที่ยวเบิ่งเฮา สิมานบ่
บ่ไปใส่ครับ
เฮ้ย
ผู้สูงนั่น
เนี่ยมันน้อยยังวะใส่แค่สองสามหลังหนึ่ง เดี๋ยวมื้อแรงไปหาเหยื่อก่อนเดี๋ยวไปเกี่ยวเขาไปหาจับกระปูกันมัน
เนี่ยเขาไปมัน
แต่ซิดนี่ไหมสี่แยกวัดป่าไหม ซิดนี่ไหมทาง วิตกไหมสี่แยกไหมทางเขาไปในซอยไหม โอ้พี่น้อง
ตัวเดียวบ่
ตัวบักอีบแล้วครับตัวนี้
อืม
ไงเติบอยู่ครับผมพ่อขวอยู่พี่น้อง
อืม
เนี่ยกระปูครับ ในการในการ โอ้
เดี๋ยวจะมีจักสองตัวเลย
ครับเย็นนั่นได้ไปโลแล้วครับพี่น้อง
บ่นั้นมันบ่ได้ย่ามมันบ่ได้ใส่บ่
ใส่ปะนี่จะไปย่ำเลย ไปเนาะไปย่ำต่อกันครับผม อืม หลังนี้เงียบจมน้ำครับพี่น้อง มันก็เป็นจังสั่นครับ เอาบาดพาไปเบิ่งครับผมโอ้ อืม ตกน้ำพี่น้อง เป็นจังสี่ โอ้ นี่พี่น้องสาเหตุที่มันจมน้ำพี่น้อง โอ้บักอีบเลยครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกครับ อู้ นี่พี่น้อง มันจมน้ำเพราะตัวนี้แหละครับผมพากระโดดลงน้ำนี่ <laughs> บักไงเลยครับนี่ ตัวเดียว เต็มตัวบักอีบเลยครับนี่ เงียบปลากระเดือดด้วยพี่น้อง ปลากระเดือดปลาเข็ง บ่จำเป็นต้องปลาเป็นปลาปินนี่พี่น้องปลาตายตายก็กินครับผมนี่
เขามัด
เขาหมดครับ
นี่ครบ
ว่าที่มีกบเขาหันงูครับผม ไปยามต่อครับ อยู่นี่หลังหนึ่งพี่น้อง ใส่ไปนี่หลังหนึ่งครับ เมื่อวานเนาะจำได้อยู่นะครับผมเมื่อวานเขามาใส่ไปนี่ บาทลูกขีดไปเบิ่ง โอ้บ่เขาครับหลังนี้พี่น้องฟ้าวครับ บ่เขาครับ เปลี่ยนแต่เขาจังพี่น้อง บ่เขา แต่ว่าหมอนี้คนคนเขามาใส่ดูครับมันอยู่ติดทางครับผม ใส่ดู มันเปลี่ยนทางน้ำไหลครับผม อ่ะมันรุน หลังหนึ่งทางล่างนี่ครับจิหมานบ่ โอ้พี่น้อง หลังนี้หายครับพี่น้อง หมองนี้มีคนลักครับผม มีคนมาลักเนี่ยบ่อาจครับ โอ้บ่ผ่านเลยว่ะ อืมโอ้อยู่พี่พี่น้อง มีคนเขามา เอาเนี่ยบาดมาใส่ครับ มันบ่แม่นนำมาใส่ปลาครับมันเนี่ยมาใส่กบครับเบิ่ง ปีอีหลีพี่น้อง แต่เขามาเฮ็ดอิหยังไว้ล่ะครับเนี่ย โอ้คนเฮาครับ เนี่ยบ่อาจเอามาใส่ปลาคนเอามาใส่กบ บาดใส่ไปนะครับผมมันมาอยู่ ไปกระซ้างพี่น้อง ไปพยายามต่อครับผม มีคนมันลัก ขิดของบาทครับ ไปครับแบ่งกันกินครับผม คนมันลักไปแล้ว ครับอยู่บวกนี่สามหลังครับ สามหลังสามหลัง มีพอแต้มมาเนาะครับสามหลัง ครับนะ วัดเอาเงียบไปไว้ก่อนครับผม แต่ว่าบ่บ่บ่อาจบ่ผ่านหรอกครับ อ่ะยามหลังนี้กันครับผม โอ้หลังนี้บ่เขาพี่น้อง แต่ว่าถือปลาคอหน่อยตัวหนึ่งครับมันเขามาจากไหนของมันหมูกัน บ่ถือครับหลังนี้ฟ้าวครับพี่น้อง ที่ถือปลาคอหน่อยครับตัวหนึ่งปลาคอหน่อย มาทำเลนี่ปลาอัด มาเหมาะแห้งครับ เอามาเบิ่งหลังนี้ครับผมพี่น้อง หลังนี้เป็นจะไดโอ้หลังนี้ บ่ผ่านเลยครับหลังนี้ ถือกบตัวหนึ่งครับถืองูตัวหนึ่งครับผมนี่ นี่งูพี่น้อง งูยังครับนี่ พอได้หูเขาหมิ่นไหมเลยพี่น้อง มันบ่แม่นงูกินเขียดเด้อครับมันงูเอียงดอกนี่ แลบดินแลบๆอยู่นี่ครับ จะกบเขาอยู่ครับเขาตัวเดียวครับนี่ ถึงงูตัวหนึ่งอ่ะ ไปครับผมพูดผมนี่หลังนึงครับพี่น้อง ว่ามันขึ้นไอ้เมื่อวานฝนตกหนักครับเมื่อคืน กบมันเลยออกไปหากินไอ้ตามป่าอ้อยครับมันมันมันบ่มา หากินน้ำขังสระนี่ เวลาฝนตกกบมันออกไปหากินทางอื่นครับ หลังนี้ต้นนึงถึกอยู่พี่น้องหลังนี้ มาแล้วครับพี่น้องเออ กบหน่อยพี่น้อง ครึ่งกิโลครับกบหน่อยตัวนี้ เต็มเงียบครับหลังเดียว โอ้ เงียบปากกระเดือดพี่น้อง ใส่หลังละสองสามตัวเองเมื่อวานครับ ปลากระเดือดหน่อยตายตาย โอ้หมานหมานหมานมือนี่พี่น้องหมานอีหลี เอา เดี๋ยวไปลุ้นทั้งผุนต่อครับผมน้ำปลาทั้งผุนครับ ไป พี่น้อง มันมีสองหลังครับสระนี่ วัดใส่เมื่อวานสองหลัง นี่ครับ ลองน้ำนี่ใส่ไป หลังนึงครับลองน้ำ โอ้หลังหนึ่งกระถึกตัวหนึ่งครับผม โอ้ครับ ถุงงามเลยครับผมเลย พอดีปนเลยครับเลย เอาครับ มาน้ำมันพี่น้อง นี่ใส่ไปในรองน้ำนี่ครับผม รองน้ำเมื่อวานหมานพี่น้อง มุมสระนี่หนึ่งหลัง โอ้ยมุมสระนี่บ่ถือครับพี่น้อง มดมันเข้าไปกินเหยื่อครับคันมดเขานี่กบบ่เข้าแล้วครับ บ่ถือกันครับสองอย่าง เอา สองมองนี่ถือ ตัวหนึ่งครับสองหลังถือตัวหนึ่งก็ยังดีครับผม โอ้ น้ำท่วมพี่น้อง น้ำขึ้นไหลแล้วครับ น้ำก็ขึ้นคักขึ้นแน่แต่ไป พี่น้อง น้ำมันขึ้นมาท่วมครับ อื น้ำท่วมครับมันเลยบ่เข้า ว่าอยู่มันคือบ่ค่อยถือครับ น้ำมันขึ้น เอาครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอีกรอบนึงเนาะครับเนาะอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบาสสิไปสรุปทีนึง โอเคครับ
พ่อบอกให้ฟัง
ครับผมบัดนี้ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง วันนี้บาสสิพามาเอากบออกด้วยครับ โอ้ ออกยากแต่ตัวนี้
เต้น
ครับผม ตัวแรกพี่น้อง ปากเล่นเมิดครับนี่เต้นส้นแหยบหลาย กล่องมันเห็นปะ โอ้บอกยากอยู่ตัวนี้พี่น้อง โอ้ย นี่มุนอีกปุย
กระโบเขย่าเนาะเขย่ามันมาหาเจ้าของเออ
พี่น้องตัวนี้ กบยักษ์ครับตัวนี้ กบหน้าเลยครับผมเป็นกบเลี้ยงครับผมของแท้แน่นอน
ดินสดนั่นนี่ปากแตก
ปากแตกเมือดครับพี่น้อง พี่จะได้ล้างน้องเดี๋ยวนี้พี่น้องมาถืองูครับนี่
เอาใหม่มาหนึ่งก่อน
งูเข้างูเข้า
เอาใหม่มา
บาดเอางูออกก่อนครับผม
เดี๋ยวออกจากไหนเอาใหม่ก่อน
เดี๋ยวกบออกก่อน
โอ้ หมอนี่ นั่นเออออกฤทธิ์แล้ว ออกฤทธิ์ออกล่าอีกแล้ว เออ
พี่น้อง
ออกฤทธิ์อีกไม่เอาใส่อูเลยได้แบบนี้
มาแล้วครับผม ตัวที่สาม
ต้องอ่านเลย
ตัวที่สี่พี่น้อง
ยายสิหูหลายผ้าเขาบ้านกะฮะ
ไงนะครับผม ตัวที่สี่มาแล้วครับ
ยายสิหูยายสิหู
เออ ตัวที่ห้าพี่น้อง ถ้ามาขอบ้านก็หมดละ
เออเออเออ
นี่ครับ ตัวที่หกพี่น้องมือนี้มีแต่ใส่จังสีครับใส่บิ๊กบิ๊กเลยครับผมมือนี้ ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กทั้งนั้นเลย
ที่หลงมันยังรำคาญเลย มึงที่หลงมันรำคาญ โอ้ยหนีหรอก รำคาญ
ตัวผูครับตัวนี้
มันรำคาญเลย
ตัวผูครับมันมีกล่องเสียงครับ
นี่คือห้องร้ายของอุ่มกับผ้าอุ่มยางอยู่จะห้องหาหยัง
ตัวที่ตัวที่เจ็ดครับผม พี่น้องมัน มันครับผมมือนี่ มีแต่บอกง่ายๆแล้วครับผมมือนี่
ครับผมครับครับครับ
มีแต่ตัวใหญ่งามๆนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานของมือนี่ ได้อยู่ เกือบเกือบสองโลอยู่ครับนี่ มีตัวใหญ่ครับได้บ่หลายครับเจ็ดตัวครับแต่ว่ามีมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆสามตัวครับ สามตัวนี่ก็โลหนึ่งแล้วครับผม กบหน้าครับ กบหน้าล้วนๆ ดำปื๊ดเลยครับผมนี่ ปลาไหลครับผม ปลาไหลปลาไหลก็ได้หลายอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ตัวใหญ่ตัวเดียวหนึ่ง แต่ตัวเดียวก็ตายครับ แต่ตัวเดียวก็ตาย ตัวน้อย ครับ เงียบเมา สำหรับมื้อนี้บ่าวอัดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม มื้อนี้บ่าวอัดก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดติดตามนะครับผม